บ่าวยอดได้เลื่อนไปเห็นท่านผู้ชมเนาะคลิปสาวเขมรคนหนึ่งนะครับที่ร้องไห้นะครับเมื่อได้เห็นความจริงนะครับถึงความลำบากของทหารเขมรท่านผู้ชมเนาะ ไม่มีน้ำกินท่านผู้ชมกินน้ำในลำคลองดื่มน้ำในลำคลองทำให้สาวเขมรคนนี้หลั่งน้ำตานะครับกับคนที่ เขาเรียกว่า เป็นผู้ปกป้องอธิปไตยของประเทศเขมรนะครับแต่ น้ำดื่มนะครับก็ยังไม่มีนะครับนี่ไม่ใช่ภาพ เอ ไอ นะครับแต่เป็นภาพจริงๆซึ่งบ่าวยอดก็เลื่อนไปเห็นนะครับในคลิป ช่องของสาวเขมรคนนี้นะท่านผู้ชมก็ถือว่าได้ดูแล้วนะ ทำให้สาวเขมรคนนี้ ตาสว่างทันทีนะท่านผู้ชมร้องไห้นะครับเสียอกเสียใจเนื่องจากสาวเขมรนะครับก็คงคิดว่าเขมรนะครับมีเงินเดือนเยอะๆเงินเดือนทหารนะครับกินอิ่มนอนหลับนะครับมีอาหารครบห้าหมู่ แต่ที่ดูแล้วขนาดน้ำดื่มนะครับยังไม่มีนะครับอาหารการกินกินอะไรเป็นอาหารนะครับเดี๋ยววยัดขึ้นให้ดูนะครับ หอยนะครับหรือว่าไปไปหาอาหารตามธรรมชาตินะครับตามช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ฤดูเก็บเกี่ยวนะหาปลาตาม ถ้าบ้านภาษาบายอดบ้านภาษาอีสานก็คือหาปลาตามน้ำขอนนะครับหากินตาม ทุ่งนานะนี่คือชีวิตจริงๆทำให้สาวคนเขมรคนนี้ต้องหลั่งน้ำตาท่านผู้ชมเนาะเขาก็คงเห็นแล้วว่าในการที่ เขมรนะครับอวดดีอวดเก่งใส่ประเทศไทยเขาก็คงคิดว่าโอ้โห น่าจะ มีความเขาเรียกว่ามีความสามารถมากกว่านี้นะครับแต่นี่คือบอยอดได้เห็นแล้วก็คือถามว่าเสียใจไหมครับที่ทหารเขมรกินน้ำลำคลองแทนน้ำดื่มไม่เสียใจนะครับบอยอดพูดได้เลยว่าสะใจซะมากกว่าที่คนเขมรนะครับ คนที่ทำร้ายคนไทยนะครับ เหยียบย่ำประเทศไทย ผลตอบแทนที่ฮุนเซนนะครับตอบแทนกับคนเขมร นะ นี่แหละครับน้ำดื่ม ยังไม่มีได้กินได้ ใช้นะครับต้องอาศัยน้ำตามลำคลองนะครับตามจากภูเขา แล้วก็บอกว่า ติดเชื้อนะครับ จากควันพิษไทยนู่นนั่นนี่นี่แหละครับติดเชื้อจาก น้ำที่สกปรกนะครับอาจจะ มีผง ดินปืนนะครับผงเขาเรียกว่าอาจจะมี ศพทหารเขมรตุยตรงนั้นนะครับ ก็ทำให้มันมีความสกปรกนะครับถึงแม้ว่าน้ำมันอาจจะดูสีใส บอกว่าสามารถดื่มได้แต่นะครับ บ่าวยอดเนี่ย เกิดมาเนี่ยครับสามสิบปีนะครับ ก็ตั้งแต่ เจ็ดแปด ขวบ ไปทุ่งนาเคยได้ ดื่มนะครับน้ำที่เป็นในคลองแบบนั้น แต่ปัจจุบันนี้ก็ไม่มีแล้วครับ อย่างทหารบ้านบ่าวยอดมีไหมแบบนั้นบ่าวยอดว่าแทบน่าจะไม่มีนะท่านผู้ชมนะว่าน่าจะไม่มีนะเพราะว่า ปัจจุบันนี้ก็คือน้ำดื่มนะครับสิ่งต่างๆอำนวยความสะดวกเนี่ยมันก็ดีอยู่แล้วแต่เขมรนะครับ ยังใช้ชีวิตแบบดั้งเดิมอยู่นะครับผ่านไประยะเวลาปลดปล่อยก็สี่สิบปี ก็ยังเหมือนเดิมนะครับไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลง น้ำก็ดื่มน้ำตาม ธรรมชาตินะครับนี่แหละครับสิ่งที่คุณบอกว่าจะมาถล่มประเทศไทยสิ่งที่คุณบอกว่าจะมาต่อกรกับประเทศไทย ต่อกรยังไงครับน้ำดื่มยังไม่มีกินนะครับให้สาวเขมรคนนี้นะครับร้องไห้ฟูมฟายเมื่อได้เห็นความจริง ความจริงนะครับมันยังมีอีกเยอะนะ แต่นี่เป็นก้าวแรกนะครับที่ คุณได้เห็นแต่ว่าบยอดเชื่อว่ามันยังมีเยอะนะท่านผู้ชมท่านผู้ชมคิดเหมือนบยอดไหมว่า สิ่งที่สาวเขมรคนนี้เห็นเนี่ยมันไม่ใช่ สิ่งที่บอกว่าแย่ที่สุดนะครับมันแย่กว่านี้อีกมากๆนะครับ บยอดเชื่อว่ามันแย่กว่านี้อีกมากๆ การที่เขมรหรือว่าทหารเขมรนะครับท่านผู้ชม นะ เขาเรียกว่าปกป้องนะครับ ผืนอธิปไตยของประเทศชาติไว้นะครับ นี่แหละครับ สิ่งที่คุณได้รับนะครับนี่แหละครับสิ่งที่เขาตอบแทนหรือว่าฮุนเซนตอบแทนจากคุณ ข้าวนะครับบางคนทหาร ได้ไปขอกินนะครับ น้ำดื่มหรือว่าสิ่งของที่สะดวกสบายในค่ายไม่มี บอกว่าถ้าใครรักชาตินะครับ ก็มาปกป้องด้วยกัน ซึ่ง ความรักชาตินะทุกคนมันมีแหละนะครับ แต่รักชาติแล้วนะครับ มีอยู่มีกินไหมรักชาติแล้วนะครับ จะทำให้ชีวิตดีขึ้นไหมแล้วคนที่ไม่เป็นทหารล่ะรักเหมือนกันไหมถ้ารักเหมือนกันหรือมันไอ้บอยนะบอกว่ามีเงินมีทอง ก็กรุณาช่วยนะครับเข้ามาช่วยเหลือเขาหน่อยนะครับนะ เข้ามาเห็นใจเขาหน่อยเพราะฉะนั้นสิ่งที่ได้เห็นนะครับสิ่งที่ได้ดูนะ มันแทบว่า จะอ้วกออกมานะคนที่ เป็นคนปกติที่ไม่ใช่ทหารแต่ทหารทำไมเขาถึงดื่มได้เพราะมันเป็นเขาเรียกว่า เป็นการเคยชินนะครับการที่เข้าไปเป็นทหารในเขมรมันไม่ได้มีความสะดวกสบายนะครับเงินเดือนก็ได้ไม่กี่แสนเรียวนะครับ ไม่พอยาท้องยาไส้นะครับ แล้วการบริหารจัดการนะครับ ของภาครัฐต่างๆในเขมรบ่าวยอดก็เชื่อว่าไม่ต่างจากสปป.ลาวเนาะอาจจะดูแย่ด้วยซ้ำนะครับแย่กว่าสปป.ลาวด้วยซ้ำจากที่บ่าวยอดได้ดูนะครับจากที่บ่าวยอดได้เห็นก็เป็นการสะท้อนนะครับอย่างชัดเจนว่านี่แหละครับคนที่นะครับไม่สำนึกบุญคุณนะครับคนที่ใส่ร้ายประเทศไทยทหารบางคนนะครับพาพ่อพาเมียพาลูกนะครับเพื่อมารักษาตัวในประเทศไทยเนี่ยเยอะแยะมากมายนะครับแต่พอมีปัญหาแบบนี้ไม่เคยที่จะมาพูดถึงนะครับกับว่าประเทศไทยเนี่ยใจร้ายประเทศไทยรังแกบางคนได้เรียนจบทหารมาเพราะใครนะครับก็เพราะพี่น้องนะครับที่มาทำงานในประเทศไทยเพราะเขมรที่มาทำงานในประเทศไทยก็บางคนก็มีพี่มีน้องที่ต้องส่งเรียนเป็นข้าราชการเป็นตำรวจทหารก็เพราะนี่แหละครับเงินในประเทศไทยนี่แหละส่งคุณเรียนถามว่าคุณรักชาติคุณเป็นทหารเลยได้ไหมก็ไม่ได้นะครับก็ต้องเสียเงินแต่ปัจจุบันนี้มีคนอยากเป็นทหารไหมก็ไม่ได้เป็นเนาะท่านผู้ชมนะก็ไม่ได้เป็นเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับล้วนแต่เป็นการแสดงออกอย่างชัดเจนนะครับว่าเขมรนี่แหละครับคือตัวปัญหานะครับการเป็นทหารทหารที่อยู่ในเขาเรียกว่าไม่ได้ออกไปในชายแดนเนี่ยก็เป็นทหารเรียนส่วนไปในชายแดนนะครับทหารเกณฑ์นะครับไม่ใช่ทหารเรียนนะทหารเกณฑ์ครับที่เงินเดือนเนี่ยน้อยนิดกว่าทหารเรียนอีกนะครับไม่รู้ว่าได้เท่าไหร่ทุกคนคิดเห็นอย่างไรครับคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับบ่าวยอดได้ท่านผู้ชมนะสำหรับคลิปนี้ อี พี นี้บ่าวยอดก็จะขอขอบคุณ เอฟ ซี เบิร์ดจุปุสุคนครับสวัสดีครับ